นี่คือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเลยครับ หนุมานแบกอัครสาวกที่เรียกกันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ เนื้อนี้เห็นครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเนื้อที่แบบเหลืองๆอย่างนี้เป็นเนื้อของวัด บางกระพร้อม ครับ ผมก็พูดตามเขาเลยครับแต่ว่าผมมี ผมก็ถ่ายทำถ่ายทอดให้ได้ดูกันก็ นี่ก็ จำได้ว่า แบกอัครสาวกนี่เป็นองค์ที่สอง ที่ผมถ่ายทำนะครับหลวงพ่อคงเพราะหลวงพ่อคงนี้ผมมี แบบหล่ออยู่ก็มีอยู่สองสามองค์นี้แหละ ครับมีไม่ได้มากมายอะไร ครับ ก็เลยมาถ่ายทำถ่ายทอดให้ครูบาอาจารย์ได้ดูกันแท้เกอะไรยังไงก็ให้วิพากษ์วิจารณ์กันมา เนื้อเหลืองอย่างนี้ฟังครูบาอาจารย์รุ่นพี่ๆหรือว่า เจ้าของท้องที่ท่านก็บอกว่าเป็นเนื้อเหลืองนี่เป็นเรื่องของวัดบางกระพร้อมแล้วก็มีวัดอะไรอีกอีกวัดหนึ่งผมก็ไม่ได้ค่อยจดจำเพราะพระค่อนข้างออกจะเยอะ ผมก็ศึกษาแบบ ลึกๆอย่างพระน้อยเราก็ ศึกษาไม่ได้เพราะเรามีค่อนข้างออกจะเยอะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาพูดมาถ่ายทำเพื่อจะให้ ครูบาอาจารย์มีรูปมีภาพมีข้อมูล ที่จะได้ไปสานต่อ ศึกษาพระแบบกว้างๆอย่างที่ผมพูด ไม่อยากจะให้แบบ มายืนยันกระต่ายขาเดียวว่าพระแท้ ที่แบบว่ามีข้อมูลน้อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ work ถ้ามีข้อมูลมากๆศึกษาแบบครอบจักรวาลแท้เก๊อะไรอย่างนี้ได้เปรียบเทียบได้ เพราะฉะนั้นนี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ชอบอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วย ผมก็จะพยายามถ่ายทอดถ่ายทำ ในเมื่อสื่อแบบสาธารณะเราก็ จะให้ข้อมูลเพื่อนๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่ สนใจในศาสตร์พระเครื่องกันได้ศึกษากันแบบเต็มอิ่มครับ หน้าตาก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แต่ว่าเหรียญหล่อนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อก็เลยแบบดูหน้าตาบางองค์บางอะไรก็อาจจะ แตกต่างกันบ้าง เพราะฉะนั้นนี่คือ ศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม ที่จะถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ศึกษากัน ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกัน ครับพยายามที่จะถ่ายทำถ่ายทอด พระที่มีมีอยู่ ที่เช่ามาบูชามา อยู่ในวงการพระมาก็นมนานแต่คนที่จะรู้จัก เราก็คงจะไม่มีเพราะว่าเราแบบเป็นเซียนข้างถนน เป็นคนไม่ค่อยมีแบบอิทธิพลในวงการพระเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าก็ไม่แบบ มีใครรู้จักมากถึงแบบ ที่เขาจะเรียกว่าเซียน <laughs> เพราะฉะนั้น เราไม่ใช่เซียนใหญ่เซียนโตนะครับเราเซียนข้างถนนคนหนึ่งเท่านั้น ครับแต่เรามีก็พอสมควรนะครับก็ถ่ายไปนี่ก็ ร่วมห้าร้อยองค์ไปแล้ว แต่ก็จะตามมาอีก กี่กี่ร้อยองค์พูดยังไงกี่ร้อยองค์ก็ยังไม่รู้ครับ ก็จะถ่ายทำให้ได้ดูไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มีข้อมูลได้ศึกษากัน ครับ อย่างแบบ เต็มอิ่ม เข้ามาเถอะครับในศูนย์พระผมศูนย์พระเดียวเนี่ย มีข้อมูลพระแท้ๆที่ท่านจะได้ศึกษาในมหาศาลเลย ห้าร้อยกว่าองค์นี้ก็ไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะพระหายากอย่างทุกวันนี้ ครับ ก็คิดว่าใคร หรือที่ไหนมีก็ เอามาเปรียบเทียบเอามาศึกษากันดู ว่าแท้เก๊อะไรยังไง ก็จะได้มีข้อมูล แต่เราก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ก็พยายามมาถ่ายทำสิ่งที่ว่ามีเยอะ ที่ว่า มีมาก ให้ได้ดูกันแบบเต็มๆ จริงๆจังๆกันสักที ว่ามีจริงๆนะ ที่ถ่ายทำมานี่ของยังอยู่นะอะไรต่างๆนี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม ก็ต้องขอขอบขอบพระคุณเลยครับ โดยเฉพาะสื่อสาธารณะที่มี ใจกว้างกรุณาให้เราได้แบบเผยแพร่ในสิ่งที่เรามี ไม่เหมือนกับสมัยก่อนเราไม่มีสิทธิ์ ที่จะเข้าถึงสื่อเรามีขนาดไหนเรารู้ขนาดไหน เราก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ เพราะ ของทุกอย่างต้องใช้สตางค์มหาศาลมองเงินสมัยก่อนเนี่ยหลักแสนแสนอะไรนี้โอ้โหแบบเป็นเงินที่ไม่ใช่น้อยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับทุกวันนี้ เงินสมัยก่อนเงินแสนนั้น สื่อแต่ละสื่อนี่เจอเข้าไปเป็นหมื่นเป็นแสนเราก็ตายแล้ว ครับนี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ